เพราะฉะนั้นเราได้ไปถ่าย เอ็ม วี กันมาด้วย
ใช่
แล้วเราก็จะมาดูพร้อมกันในวันนี้นะครับ
โอเคครับงั้นเรามาดูเลยครับผม
ไปดูกันครับ พี่ชายผมเสื้อขาว
เธอเหนื่อยไปหรือเปล่า ดังดอกไม้ที่โรยรา แค่อยากรู้ในวันที่ฟ้าไม่ค่อยเป็นใจ Oh Are you fine? Just wanna know ฉันพร้อมรับฟังจากเรื่องราวแค่พูดออกมาฉันก็พร้อมจะไปหาใจและซับน้ำตา ให้วันพรุ่งนี้เป็นดังของขวัญของฉันและเธอ Oh เป็นดอกไม้ที่สวยงามบนโลกนี้เสมอ ไม่ว่านานสักเท่าไรฉันไม่ปล่อยให้เธอต้องเศร้าคนเดียว เหตุผลที่ฉันนั้นมีวันนี้ ก็เพราะเธอ วันนี้ได้ยิ้มบ้างหรือเปล่า เพราะรอยยิ้มนั้นของเธอ มันช่างสวยกว่าสิ่งไหนที่เคยได้เจอ Oh, I am fine Just wanna know ฉันพร้อมรับฟังทุกเรื่องราวแค่พูดออกมาฉันก็พร้อมจะไปหาใจและซับน้ำตา ให้วันพรุ่งนี้เป็นดังของขวัญของฉันและเธอ Oh เป็นดอกไม้ที่สวยงามบนโลกนี้เสมอ ไม่ว่านานสักเท่าไรจะไม่ปล่อยให้เธอต้องเศร้าคนเดียว เหตุผลที่ฉันนั้นมีวันนี้ ก็เพราะเธอ No, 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 no.
You my world
เป็นลมหายใจ เป็นโลกทั้งใบทำให้คำว่าพรุ่งนี้นั้นเปลี่ยนไปคือการได้มีชีวิตเพื่อพบเธอในวัน I don't even need nobody just with you.
ขอบคุณนะครับที่
You're sunshine, your flower.
อยู่กับเรามานานขนาดนี้ครับ
ให้วันพรุ่งนี้เป็นดังของขวัญของฉันและเธอ โอ้เป็นดอกไม้ที่สวยงามบนโลกนี้เสมอไม่ว่านานสักเท่าไรจะไม่ปล่อยให้เธอต้องเศร้าคนเดียว เหตุผลที่ฉันนั้นมีวันนี้ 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 ก็เพราะเธอ เหตุผลที่ฉันนั้นมีวันนี้
สุดยอดไปเลย โอ้ my god โอ้โห เอาเลยจะบิวให้ได้เลย โอ้ยเป็น
ไม่ได้ร้อง
เป็นครั้งแรกที่พวกเราได้ดูเอ็ม
ยิ้ม
วี เหมือนกัน
อย่าจับ เป็นไงทุกคนชอบกันไหมครับ อยากฟังอีกไหมฮะ ครับผมอยากฟังอีกนะครับผมสามทุ่มนะครับผมเราจะฟังอีก เราจะชม เอ็ม วี พร้อมกันนะครับผมคืนนี้เวลาสามทุ่มนะครับทางช่อง YouTube PROXIE Official นั่นเองนะครับ
ก็ทำไมชื่อเพลงถึงชื่อว่า Flower เพราะว่าจริงเพลงนี้ความหมายเนี่ยเราอยากจะเปรียบเปยดอกไม้ จริงๆเปรียบเปย user เนี่ยแหละเป็นดอกไม้
เป็นดอกไม้ครับผม
แล้วเราก็เหมือนดอกไม้มันจะโตได้เมื่ออยู่ในเขาเรียกว่าสภาพแวดล้อมที่มันสมบูรณ์เนาะที่มันเอื้อกูลต่อกันและกัน แล้วก็เราเราก็ชอบความสวยงามของทุกๆคนเหมือนกันอะไรเงี้ยเราก็ต้องมีทุกคนอยู่ด้วย ก็เลยเป็น flower เป็นเหตุผลของวันนี้
ใช่
เพราะหลายคนเนี่ยก่อนก่อนเคยได้ยินเวลาแบบ user ชอบบอกมาพิมพ์มาบอกอะไรเงี้ยว่าแบบเออเราแบบท้อมากเลยเราเราไม่รู้ว่าเราจะแบบใช้ชีวิตต่อไปทำไมแล้วอะแต่ว่ามี
อืม
PROXIE เป็นเหตุผลที่อยากจะตื่นมาเจอ อยากจะตื่นมา เห็นรอยยิ้มได้สร้างรอยยิ้มอะไรเงี้ยครับก็เนี่ยแหละคือเหตุผลของวันนี้ของพวกเราก็คือทุกคนเหมือนกัน
ใช่ ซึ่งซึ่งในขณะเดียวกันไม่ใช่แค่ตัว user เองที่พวกเราเปรียบเปรยเป็นดอกไม้ครับแต่ตัวพวกเราเองก็เปรียบเสมือนดอกไม้เหมือนกันครับผมบางวันพวกเราเองก็อาจจะมีเหี่ยวเฉาบ้าง อาจจะมีเหนื่อยกันบ้าง แต่ว่าเนี่ยทุกคนยังอยู่ตรงนี้ยังไม่ไปไหนครับ ยังให้กำลังใจยังคอยรดน้ำฟูมฟักดอกไม้หกอันนี้แบบให้โตขึ้นมาครับ ก็เป็นอีกหนึ่งความหมายหนึ่งครับ ที่พวกเราอยากจะบอกทุกคนครับ
ครับผมก็ สาม ปีแล้วครับ Happy Birthday วู้ผมก็ขอขอบคุณทุกๆคนเอ่อที่คอย support พวกเรามาตลอดนะครับผมแล้วก็ enjoy ผลงานพวกเราแล้วก็เอิ่มฟังเพลงดูคอนเทนต์พวกเราครับผมก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy เอิ่มนั่นแหละเอิ่มทุกชิ้นของพวกเราที่เราทำออกไปครับผมก็เอิ่มผมก็รู้สึกว่าเอ่อเราหกคน PROXIE ก็เติบโตกัน ไปไกลเหมือนกันครับหมายถึงแบบเราก็โตขึ้นครับสามปีประสบการณ์มากขึ้น แล้วก็ได้เรียนรู้อะไรใหม่ ๆ มากขึ้นครับ ได้พบเจอคนใหม่ ๆ แล้วก็ได้แบบนี้ครับ ผมจะพัฒนาตัวเองจะร้องแบบว้าวว้าวว้าวไปเลยอะไรครับ ใช่ครับก็ขอบคุณมากครับ
ครับผมก็เอ่อ Happy Birthday PROXIE เหมือนกันครับผมสามปีแล้วนะครับผมแล้วก็ Happy Birthday User ด้วยครับสามปีเช่นกันนะครับผมขอบคุณที่เอ่ออยู่ support พวกเรามาจนถึงทุกวันนี้นะครับดูทำไมผมพูดแล้วทุกคนขำอะครับ ผมดีใจมากๆเลยครับที่ผมได้มาเป็น PROXIE นะครับ อันนี้ผมแบบพูดจากใจเลยนะครับผมแล้วก็ดีใจที่ได้เจอทุกคนดีใจที่ได้เจอทั้ง ห้า คนนี้นะครับผมทุกคนเลยนะครับทำให้ PROXIE เติบโตขึ้นมาเยอะมากๆนะครับ ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ที่มีแฟนมีตครั้งที่ สาม นะครับผมก็ดีใจมากๆครับ ยังยังอยากทำเพลงให้ทุกคนได้ฟังอยู่เรื่อยๆนะครับผมก็รอฟังเพลงใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะครับ ผมบอกกับเพื่อนว่าวันนี้ผมจะไม่ร้องไห้นะครับ ก็เดี๋ยวจะไม่ร้องให้ดู ขอบคุณทุกคนจริงๆครับผมผม ทุกคนเป็นแรงกำลังใจทำให้พวกเราอยากเดินหน้าต่อด้วยนะครับผมในวันที่เราท้อนะครับ ก็ขอบคุณมากๆจริงครับ ถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้บอกตรงๆว่าเราเห็นข้อความนะครับ แต่เราเห็นตลอดนะครับ เห็นมาตลอดเลยนะครับ ว่าทุกคนตั้งใจส่งมอบความรักเหล่านั้นมาให้พวกเรานะครับ ผมมันทำให้เรามีแรงสู้ต่อมากๆก็ขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณมากครับ
Stand by.
ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ตอนนี้ครบรอบ สาม ปีแล้วนะครับ ก็ดีใจมากๆนะครับที่ทั้งเรา PROXIE เองนะครับ แล้วก็ User ทุกคนเนี่ยคือเติบโตกันขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ เราก็ไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันครับว่าแฟนมีตครบรอบ สาม ปีนะครับ จะมีความยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะครับ ผมยังจำวันแรกที่เรามีคอนเสิร์ตได้อยู่เลยนะครับ มันเป็นวันที่ เราเหนื่อยกันมากๆนะครับ แต่พวกเรา PROXIE เองเนี่ยก็เต็มที่กับทุกๆงานจริงๆนะครับผมก็ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะพูดอะไรได้มากเพราะผมรู้สึกว่าวันนี้ถ้าการที่เราได้ทำเพลงขอบคุณแฟนคลับขึ้นมาวันนี้นะครับ มันเป็นการ fulfill ความรู้สึกของพวกเรา PROXIE ทั้งหกคนนะครับผมที่อยากจะให้ user ทุกคนนะครับได้รับความรักนะครับ แล้วก็ได้รู้ว่าจริงๆแล้วไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ PROXIE ทั้งหกคนนะครับจะอยู่ข้าง user ทุกคนเสมอนะครับ ขอบคุณที่ช่วยเติมเต็มฝันของผมอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ดีใจมากๆนะครับผมไม่รู้ว่าอนาคตเนี่ยเราจะเป็น PROXIE ได้อีกแบบว่านานแค่ไหนนะครับแต่ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับพวกเรา PROXIE เองก็จะยัง support กันและกันนะครับแล้วก็ยังรัก USER เสมอนะครับก็ขอให้ USER วันนี้นะครับจดจำสิ่งดีๆเกิดขึ้นแบบวันนี้ไว้ให้ดีแล้วกันนะครับผมแล้วก็ขอให้ทุกคนมีกำลังใจแล้วก็มีความสุขมากๆแล้วก็ถ้าเมื่อไหร่ที่ท้อแล้วก็รู้สึกว่าไม่อยากจะใช้ชีวิตเลยขอให้พวกเรานะครับผมเป็นหนึ่งในเหตุผลที่อยากให้ทุกคนตื่นขึ้นมาเพื่อมีชีวิตต่อนะครับพวกเรารัก USER นะครับขอบคุณครับ
ก็สำหรับ Kim เองก็ตั้งแต่เดบิวต์ใช่ไหมครับ Kim เองก็อย่างที่ทุกคนน่าจะแบบรู้กันบ้างผ่านคอนเสิร์ตแล้วก็ fan meet หลายๆ fan meet ที่ Kim เคยพูดไปว่าเอ้ยแบบว่าเราไม่รู้เราอยู่ตรงไหนเราเรามาทำอะไรตรงนี้หรือว่าเรารู้สึกว่าเราแบบไม่ fit in ไม่เหมือนคนอื่นแล้วก็รู้สึกว่าตรงนี้อาจจะอาจจะไม่ใช่ที่ของเราแล้วก็ความไม่มั่นใจอะไรหลายๆอย่างที่มันแบบมันปิดกั้นเราอยู่แบบว่าไม่ไม่ให้ไม่ให้แบบไม่ให้เราได้เฉิดฉายอะไรอย่างเงี้ยครับก็ผมเองจะบอกว่าแบบผมต้องขอบคุณทุกๆคนมากๆ user ทุกคนเลยครับผมผู้บริหารครับพี่พีทพี่ติ๊กพี่ต้อมพี่โรสครับขอบคุณทีมงานทุกคนครับผมขอบคุณอะไรหลายๆอย่างที่มันแบบว่ามันทำให้ผมปลดล็อกแล้วผมเป็นผมได้ในวันนี้ครับคือก่อนหน้านี้ถ้าเป็นผมเองในอดีตอาจจะแบบไม่มั่นใจเลยไม่กล้าเลยไม่กล้าแสดงออกด้วยซ้ำอ่ะแล้วถ้าให้เต้น Bad Shorty มาก่อนอ่ะเอวผมน่าจะไปไม่ได้ขนาดนั้นด้วยซ้ำอ่ะ
โหตอนนี้เต้นเอวหักสุดเลย
ผมเพิ่งรู้เหมือนกันครับว่าเอวผมมันไปได้ขนาดนั้นเพราะเพลง Bad Shorty ผมพูดจริงๆแล้วแล้วมันกลายเป็นว่าเออมันปลดล็อกอะไรเราบางอย่างได้ครับแล้วก็จนจริงๆผมเพิ่งมีโอกาสได้รู้จากแบบคุณครู choreograph คือเหมือนที่ผมเคยพูดไปในคอนเสิร์ตสองว่าแบบเอ้ยจริงๆแล้วแบบเราไม่ได้ belong เลยหรือว่าแบบเราทำตรงนี้ได้ไม่ดีหรือว่าเห็นภาพตัวเองมันไม่เก่งเลยเต้นไม่เก่งเลยครูเขาบอกผมว่าเฮ้ย Kim สำหรับคนที่เต้นมาแค่สามปีอ่ะมันก็เก่งสุดๆแล้วมันแบบมันเติมเต็มผมมากๆเลยรวมถึงทุกคนที่แบบชอบการเต้นของผมอ่ะคือมันมีวันที่แบบคนเคยบอกว่าเออใครเป็นแบบใครเต้นแรงที่สุดในวงแล้วมันเป็นเป็นผมขึ้นมาผมก็ไม่คิดว่ามันจะมีวันนั้นอ่ะ ครับผมขอบคุณทุกคนมากๆครับที่ทำให้ Kim กล้าที่อยู่ตรงนี้ กล้าที่แสดงออก รักในเสียงของตัวเอง รักในความมั่นใจตัวเอง ภูมิใจครับผมแล้วก็ดีใจมากๆที่มาอยู่ PROXIE ตรงนี้ มาอยู่ให้ทุกคน มาอยู่เป็นเสียงหัวเราะให้กับทุกคน มาอยู่เป็นความสุขกับทุกคนนะครับก็หวังว่าเราจะอยู่ด้วยกันแบบนี้ ฉลองแฟนมีตครั้งที่สี่ที่ห้าที่หกเต้นกันไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะเต้นกันไม่ไหวครับ ขอบคุณมากๆจริงๆครับผม ขอบคุณมากๆครับ
ครับ ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าตอนแรกอะก่อนก่อนไม่ไม่เชื่อเลยว่ามันเกิดขึ้นได้จริงอะแบบอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นในชีวิตก่อนคิดว่ามันมาถึงจุดนี้ได้มันตอนแรกเราคิดว่ามันคือโชคชะตา ตอนแรกเราคิดว่าเราโชคดี ตอนแรกคิดว่าเราคงมีแค่เพลงฮิตแล้วเปลี่ยนชีวิตเราแล้วก็แค่นั้น แต่ทุกวันนี้อะกลับมาดูว่าเราครบรอบ สาม ปี เรายิ่งเติบโตขึ้นเรื่อยๆ เรามี user ทุกๆคนที่ยังสนับสนุนพวกเราอยู่ ก็รู้สึกดีใจมากๆ แล้วก็มองไปรอบๆ แล้วมันไม่ใช่โชคชะตาแล้วอะมันคือพวกเรา หก คนที่สู้ มันคือคุณครูทุกคนที่ยังอยู่กับเราตั้งแต่วันแรก มันคือผู้บริหาร มันคือทุกคนที่คอยสนับสนุนพวกเราอยู่ตลอด และมันมีวันนี้ได้เพราะเราไม่หยุดทำ เพราะฉะนั้นเราก็จะทำต่อไปเรื่อยๆ ตราบใดที่เรายังสามารถทำได้อยู่นะครับ แล้วก็มันไม่ง่ายเลยอะกับการที่เราเราได้มาอยู่ตรงนี้จริงๆ เพราะว่าก่อนเชื่อว่าทุกคนเสียสละมากๆ เสียสละชีวิตของตัวเอง เสียสละ ทุกคนมีเพื่อนมีครอบครัว มีการงาน มีการเรียน มีมีเวลาที่จำกัดเหมือนกันทุกคน เวลามันมีคุณค่ามากๆเลย แต่ว่าเราก็เลือกที่จะใช้มันทำกับสิ่งนี้ แต่สิ่งที่มันได้กลับมามันก็คุ้มค่าเหมือนกัน ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆครับ
มามานะ
ครับผมก็จริง ๆ เพื่อนๆก็อาจจะพูดไปหมดแล้ว ก็เพลงเหตุผลของวันนี้นะครับผมไม่ใช่แค่พวกเราทำให้ user รู้สึกว่าเหตุผลของวันนี้ของ user คือ PROXIE เหตุผลของวันนี้ของ PROXIE ก็คือ user เหมือนกันครับ
ให้จับไหม
ฮัลโหล จะร้องไห้หรือเปล่า Chokun
ไม่เป็นไร
ดึงพุงเราไปสิ นี่ไง
จริง ๆ แบบ คือที่ผ่านมาเนี่ยกุลมีความรู้สึกว่า หมดไฟครับ แล้วก็เหนื่อย แบบว่า รู้สึกว่า เออทำไมแบบการเป็นผู้ใหญ่มันยากจังอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าในชีวิตคุณมีหลายเรื่องเข้ามาเยอะมากๆเลยก็รู้สึกว่าเออเหมือนจะ handle มันไม่ไหวเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าเอาตรงๆพอทุกครั้งที่ขึ้นเวทีใช่ไหมครับทุกครั้งที่เจอ USER รวมถึงวันนี้ด้วยก็รู้สึกว่าคุณมีความสุขกับมันมากแล้วก็คุณดีใจทุกครั้งที่คุณอยู่บนเวทีคุณดีใจที่คุณได้ร้องเพลงได้เต้นทุกครั้งเลยครับผมซึ่งคุณก็เลยรู้สึกว่าเออเพลงเหตุผลของวันนี้เนี่ยเป็นเพลงเหตุที่มีความหมายกับคุณมากเหมือนกันนะครับอาการหมดไฟเนี่ยบางทีมันก็แบบพูดตรงๆนะเมื่อวานก็มีก่อนขึ้นเวทีก็มีแต่พอได้ขึ้นมาบนเวทีใช่ไหมก็รู้สึกว่าชอบมันมากๆเลยครับชอบที่ได้เห็น USER ทุกคนร้องเพลงไปกับเราครับชอบที่ได้เห็น USER ทุกคนมีโปรเจกต์อะไรมากมายให้เราครับว่าคุณเคยอยู่จุดที่เป็นแฟนคลับมาก่อนคุณพูดหลายรอบมากแล้วคุณเข้าใจมากๆความรู้สึกนั้นนะครับก็ขอบคุณ USER อีกครั้งหนึ่งครับผมที่เป็นเหตุผลของวันนี้ให้กับพวกเรา PROXIE เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นคุณจะปิดจบด้วยคำว่าขอบคุณที่เกิดมานะ
เย้มา PROXIE กอดกันหน่อยมา PROXIE มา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 
ไม่ชอบร้องไห้เลยปวดหัว
<laughs>
ไม่ชอบเหมือนกันเดี๋ยวไม่หล่อ
เราร้องไห้เราหลอกอะ <chuckles>